สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่ปูมาไลฟ์จากบ้านนะคะ กลับมาถึงบ้านก็สักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้มาไลฟ์ที่บ้านเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสนะไปไลฟ์ในกลุ่มนะคะ ห้องเรียน Content Creator แล้วก็เมื่อสักครู่ไปไลฟ์ที่ ไอ จี เรียบร้อยละ วันนี้ก็เลยมาไลฟ์ที่เพจด้วยนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะ ก็อยากจะมาแบ่งปันไอเดียเนาะให้กับเพื่อนๆในเพจเนี่ยได้เอาไปสร้างตัวตนกันให้ประสบความสำเร็จนะคะ ที่คอร์ส Content Creator เนี่ยพี่ปูสอนเกี่ยวกับการทำเอ่อ Facebook กลุ่มปิดเป็นห้องเรียนออนไลน์นะคะ เพื่อสร้างรายได้เพิ่มนะคะ อีกทางหนึ่งนะคะ ระหว่างที่เราสร้างตัวตนไปเนี่ยเราสามารถที่จะมีการสร้างรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งควบคู่ขนานกันไปได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะสามารถที่จะลงทะเบียนตอนนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เดือนหน้าเพิ่ม สองร้อย บาทนะ โอเค นะ พี่ปูจะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าปีใหม่แล้วเนาะเราจะเป็นตัวเองยังไงให้มีความสุขและประสบความสำเร็จด้วยอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวพี่ปูเล่าให้ฟังเลยละกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆมากนัก เวลามาดูคลิปเนี่ยดูไลฟ์เนาะก็เหมือนดูคลิปดูสั้นๆนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ โอเค ข้อแรกนะคะ ถ้าเราอยากที่จะเป็นคนที่มีความสุขนะคะ เราต้องรู้จักตัวเองค่ะ เราจะต้องฟังเสียงตัวเองอะทุกคนคืออย่าไปฟังเสียงคนข้างนอกมากนะนะคะ ให้เราอะคุยกับตัวเองให้มากๆ คุยกับตัวเองจนรู้ว่าตัวเองอะชอบอะไร เราเป็นคนแบบไหนจริงๆแล้วเนี่ย ตัวตนของเราจริงๆอะมันคืออะไร คือมันยากหน่อยนะ แต่ว่าพี่ปูเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจเราจะเจอนะคะ คือถ้าเรารู้ว่าเราชอบและไม่ชอบอะไร เราจะสามารถตัดในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ ออกไปจากชีวิตเราได้ บางทีเราไปแคร์สายตาคนอื่น เราไปห่วงว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้คนอื่นจะคิดยังไงกับเรานะ อะไรแบบนี้มากเกินไป มันเลยทำให้เราเนี่ยอยู่กับที่ไม่ไปไหนสักที แล้วเราก็ไม่ได้มีความสุขอย่างแท้จริง พอเราไม่มีความสุขนะคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันมันดูโหดร้ายเกินไปนะคะ เราควรจะมีความสุข แล้วเราเดินทางสู่ความสำเร็จของเราเนี่ยอย่างมีความสุข มันก็จะทำให้ทุกวันของเรามีคุณค่า แล้วจริงๆแล้วเนี่ยความสุขมันก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ มัน มัน มันก็คือความสำเร็จในรูปแบบหน้าตาหนึ่งเหมือนกันนะ ทุกคนอย่าคิดว่าความสำเร็จเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของเงินอย่างเดียวนะคะ บางทีความสงบสุข ความสบายใจ ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมีมูลค่านะคะ ที่เราควรจะต้องมีเหมือนกันเนาะ อืม โอเค ข้อสอง ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จแบบมีความสุขไปด้วยนะคะ เราต้องมี character เป็นของตัวเอง ทุกคนต้องยอมรับนะคะว่าเราเป็นคนแบบนี้แหละ คือเราต้องรู้สึกพึงพอใจตัวเองก่อนอะเราต้องชอบตัวเองให้ได้ก่อนทุกคน คือก่อนที่ เราจะให้คนอื่นมาชอบเราบนโลกออนไลน์เนาะ เราทำนี่พี่ปูกำลังสอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะ เราก็จะ skip แบบทุกคนเข้าใจตรงกันไปเลยนะคะ ว่าเรากำลังพูดถึงการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อยู่ในทุกคอนเทนต์ในทุกสิ่งที่พี่ปูโพสต์นะ อ่ะ คือ คือการที่เราเนี่ยจะดึงดูด นะคะ ความสำเร็จคือให้คนเข้ามาติดตามเราเยอะๆ มาชอบเรา เอ่อ มาลงเรียนกับเรา มาซื้อคอร์ส มาซื้อสินค้า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เราต้องมีความเป็นตัวเองอย่างชัดเจน เราต้องมี character เป็นของตัวเอง เพราะว่านั่นมันคือตัวตนของเราจริงๆ แล้วเราอ่ะจะเป็นสิ่งนั้นได้นานนะคะ มันจะไม่กลับไปกลับมา คิด พูด เขียน แต่งตัว การทำคอนเทนต์ ทุกอย่างมันจะเป็นตัวเองแบบนั้น มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขตั้งแต่ตอนที่ทำ คือคุณไม่ต้องเป็นคนอื่น ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร และไม่ต้องอยากจะเป็นแบบใคร ไม่ต้องอยากจะพูดแบบคนนี้ อ่า อยากจะทำตัวแบบคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือไปก๊อปปี้เขาไปหมดซะทุกอย่างเนี่ย คุณจะไม่มีความสุขเลย พี่ปูเคยเป็นมาก่อนนะคะ แต่มันก็ค่อยๆปรับมานะคะ อย่างบางคนน่ะ อยากจะ เอ่อ เป็นแบบ เขาเรียกอะไร อยากจะ อยากเอาตรงแบบเนี่ย อยากถ่ายรูปแล้วได้แบบพี่ปูเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ เพราะว่า อันนั้นมันคือ character ของพี่ปูไง คุณก็ควรจะไปสร้าง character เป็นของตัวเอง แต่พี่ปูให้ไอเดียได้ว่า เออ พี่ปูเนี่ยมีเทคนิคการถ่ายรูปแบบนี้ ดู reference แบบนี้นะคะ ให้เอาภาพ reference เหมือนกันเลยนะ มาเทียบกันเลยอะ มาเขาเรียกอะไร แจก แจก reference เหมือนกันเนี่ย reference เดียวกันเนี่ย ให้พี่ปูแล้วก็ให้อีกหลายๆคน เชื่อไหมว่าถ่ายภาพออกมามันก็จะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันมี character มันมีสไตล์ที่แตกต่างกันนั่นเองเนาะ ดังนั้น คุณต้อง ให้คนชอบที่สไตล์ของคุณหรือ character ของคุณ ในทุกเรื่องที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว การพูด การเขียน การทำคลิป การทำไลฟ์ การใช้ฟอนต์ การถ่ายรูป ทุกสิ่งทุกอย่าง พูดด้วยเสียงจริงๆของคุณ คือคุณต้องเป็นคนคนนั้นจริงๆ เขา จะชอบเพราะเขาถูกจริตกับ กับสิ่งนี้ นั่นแหละ แล้วคุณจะไม่ต้องฝืน คุณไม่ต้องเป็นใคร คุณจะเป็นตัวเองแบบนี้เลย แล้วจะมีคนชอบคุณนะคะ แล้วเขาก็จะมาติดตามคุณ แล้วก็ ทำเขาเรียกอะไรดีอะ ตาม process ที่เคยสอนไปแล้วเนาะในการสร้างตัวตนนั่นแหละค่ะนะคะ อ่ะ โอเค ข้อสามนะ ข้อสาม คือ ทำในสิ่งที่คุณต้องการ อืม ถ้าเรารู้สึกว่า เราอยากทำสิ่งนั้นแหละ แต่ว่าเราเราไม่พอใจอะเหมือนเราหงุดหงิดอะมีไหมมีไหมมีใครเป็นไหมเอ้ยมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ มันน่าจะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหงุดหงิดหรือเรารู้สึกอยากบ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้แหละคือโอกาสที่คุณจะได้เป็นคนคนนั้นเองนะคะ พี่ปูบอกเลยนะว่าเนี้ยมันคือแบบความสุขมากๆเลย เหมือนกับเราอ่ะจะได้เป็นแบบได้เป็นตัวเองและได้พิชิตนะคะ สิ่งที่เราต้องการอยากให้มันเป็น โดยการเป็นคนคนนั้นไปซะเองเลย เออ แล้วเนี่ยมันคือจริงๆแล้วมันคือแรงผลักดันให้พี่ปูเป็นพี่ปูวันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ปูอ่ะเหมือนกับแบบคือคนเราปกติแล้วอ่ะเรามักจะไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรามักจะอยากเปลี่ยนแปลงคนอื่น หรือให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงก่อน อืม หรือว่ามันคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่นที่คนคนนั้นอะต้องเอาไปทำ ยกตัวอย่างเช่น การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อ่ะ การที่จะทำคอนเทนต์ให้เก่ง ทำคลิปให้เก่ง ออกมาพูดหน้ากล้องให้เก่ง สร้างตัวตนให้สำเร็จอ่ะ เมื่อก่อนพี่ปูไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องของพี่ปู พี่ปูคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่น เป็นเรื่องของทีม เอ่อ เป็นเรื่องของ ของใครของมันอะไรอย่างเงี้ย เออ พอพี่ปูอ่ะรู้สึกว่าไม่ได้ละ เราจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ สิ่งเดียวที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้คือเราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนคนนั้นที่เราอยากเป็นน่ะ ที่เราอยากให้เขาเป็นน่ะ เออ ที่ที่เรามองว่ามันควรจะเป็นแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ย คือพี่ปูอ่ะตัดสินใจเป็นคนคนนั้นเองเลย แล้วพี่ปูก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใคร มาโฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง ทำคลิปไม่เก่งใช่ไหม พี่ปูต้องทำคลิปให้เก่ง พี่ปูถ่ายรูปไม่เก่งใช่ไหม พี่ปูต้องถ่ายรูปให้เก่ง พี่ปูเขียนคอนเทนต์ไม่เก่งใช่ไหม พี่ปูก็ฝึกเขียนจนเก่งนะคะ อะไรที่พี่ปูยังทำไม่เป็นอีก ที่อยากจะให้คนอื่นเขาทำเป็น อยากจะให้คนอื่นเขาทำเก่งอ่ะ พี่ปูต้องเก่งก่อน พี่ปูต้องเป็นก่อน นี่แหละ จึงผลักดันนะคะ ให้พี่ปูเป็นพี่ปูทุกวันนี้เลยค่ะทุกคน เออ นะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ พอพี่ปูได้เป็นคนคนนั้นน่ะ ที่พี่ปูแบบ เออ ต้องการอะไรอย่างเงี้ย อยาก อยากให้มันเกิดเรื่องไหนขึ้น แล้วพี่ปูเป็นสิ่งนั้นได้เองอ่ะ มันทำให้พี่ปูรู้สึกมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากว่าเราก็คือคนหนึ่งที่ทำได้ อืม นี่แหละค่ะ ถ้าเราอ่ะอยากจะเป็นตัวเองแบบมีความสุขและประสบความสำเร็จไปด้วยเนี่ย เราต้องตัดสินใจว่าตัวเราเท่านั้นแหละ คือคนที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเรา แล้วหลังจากนั้นให้เราตัดสินใจที่เรา จะเป็นตัวเอง โดยการรู้จักตัวเอง เข้าใจตัวเอง ยอมรับว่าเราเป็นคนแบบนี้แหละ เราไม่ต้องรอให้เรามีมากกว่านี้ พร้อมกว่านี้ หรือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร หรืออยากจะไปเป็นแบบคนนั้นคนนี้ โฟกัสที่ปัจจุบันในสิ่งที่เราอยู่เป็นอยู่ในสิ่งที่เป็นตัวเราตอนนี้ และ รู้สึกพึงพอใจกับมันอะ อืม คือแค่ไหนแค่นั้นก่อน แล้วทำไปนะคะ ทำไป พัฒนาไปนะคะ ดีขึ้นนะคะ เขาเรียกอะไร เรียนรู้เพิ่ม มาทำเพิ่ม เรียนรู้เพิ่ม ทำเพิ่ม ปรับปรุงเพิ่ม แบบเนี้ย เราก็จะสามารถที่จะเดินทางสู่เป้าหมาย การประสบความสำเร็จของเราได้อย่างมีความสุข เพราะว่าอะไร ความทุกข์ส่วนใหญ่มันมักจะเกิดจากสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ จากการที่อยากจะให้คนอื่นเขาเปลี่ยนแปลงนะคะ ดังนั้นมาโฟกัสที่ตัวเอง มาเป็นตัวเอง แล้วมีความสุขกับการที่เราได้เห็นตัวเองดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวัน พอเราทำแบบนี้ไปได้นะทุกคน มันจะเกิด มัน มันเหมือนเราเตรียมสวนดอกไม้เราให้สวยอะนะคะ เตรียมสวนดอกไม้ของคุณให้สวยนะคะ แล้วผีเสื้อเนี่ยจะบินมาเอง คุณไม่ต้องไปไล่ล่าผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อจะมาหาคุณเองนะคะ ถ้าคุณเตรียมตรงนี้ให้มันสวยงามแล้วก็น่าดึงดูดมากพอ เออ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างอ่ะนะคะ พี่ปูมาแบบมาฝากนะคะ ปีใหม่นะ ที่ไม่ได้ไลฟ์หน้าเพจจากบ้านนะ นานละ แล้วเดี๋ยวมาไลฟ์กันอีกในครั้งต่อไปนะคะ สามข้อที่พี่ปูให้ไว้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ ในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองนะคะ อยากให้คนอื่นเก่งอะไร เราเก่งเรื่องนั้นก่อนได้เลยนะคะ ทุกคน โอเค ถ้ามีคอมเมนต์ มีคำถาม ถ้ามีคำถามพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้โพสต์นี้ได้นะคะ หรือว่า ดี เอ็ม มาถามพี่ปูส่วนตัวได้เลย สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาดูตอนนี้และดูย้อนหลังนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย